สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องสิเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ วันนี้เมนูคือ มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งซอยสิเฮ็ดเป็นบ่ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึง มาเฮ็ดซอยแน่ผู้ใดเฮ็ดเป็น ใครทำเป็นมาเฮ็ดซอยแน่จ้าเด้ ใส่น้ำมันเข้าไปละเด้อ จะใส่ กระเทียมพริกไทยจ้ะ ใส่กระเทียมพริกไทย สิเฮ็ดเป็นบ่บุว่าเดาๆไปจั่งซั้นล่ะ สาวน้อยสูตรมั่วเนาะ กระเทียมพริกไทยคั่วให้หอม คั่วให้หอมนะจ๊ะให้มันเหลืองกัน ให้มันเหลืองก่อนนะคะนิดนึง ใส่หมูลงไปด้วยกันนะจ๊ะ ใส่หมูลงไปผัด ซี่โครงหมูจ้ะนี่ ซี่โครงหมูนะคะ ใส่หมดบ่วะ ที่จะเยอะเกิน ใส่หมดจ้ะ พอกระเทินเนี่ย มันสิใส่หน่อยใส่หลายก็ได้ พอกระเทินเป็นไงพอกระเทินบ่พอดีจังซี่นะ ซีอิ๊วขาว ตามไปด้วยรสดี ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำตาล กระทะน้อยหน่อย ยามเฮ็ดกับข้าวหม้อใหญ่กระทะก็สิน้อยเนาะจ้ะ ผัดให้หอม ผัดให้หอม สิผัด ผักลงไป เอาแก๊สข่อยซะว่าเป็นจั่งซี้ ถูกเลย ทำให้ตกใจอีกแล้ว ใส่ผักลงไป นี่แหละกระทะที่ว่ากระทะน้อย เดี๋ยวถ้ามันยุบก็จั่งค่อยเอาใส่อีกรอบรุ่น นี่สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็สิผัดผักให้มันยุบ ก็สิเอาใส่ไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ หม้อน้อย อันนี้ต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ น้ำซุปอันนี้ปรุงสำเร็จแล้ว ผัดเสร็จเรียบร้อยก็สิเอามาลงในหม้อเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าหม้อใบนี้มันน้อย บ่สามารถเติมน้ำซุปลงได้ ก็เลยต้องเอามาใส่หม้อนี้ เป็นไดเฮ็ดหลายขั้นตอนบ่ ทำหลายขั้นตอนบ่ เพราะว่ามันบ่มีหม้อเนาะจ้าเนาะ ต้องมาต้มใส่หม้อกระทะใบนี้ จั่งซี้ เนาะจ้าเนาะ ก็สิเอาผักมาเพิ่มลงเรื่อยๆ ผัดผักให้มันยุบนะ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ น้ำซุปปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซุปปรุงเรียบร้อยนะคะ นี่ละจ้า คือการต้มจับฉ่ายของสาวน้อย เขาเอิ้นต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่าย รอให้ผักสุก ผักเปื่อย แล้วก็สิมีความหวานของผักออกมาเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดอยากซิมมาเด้อจ้าเด้อ รอให้มันเดือดจักหน่อยค่ะ นี่ใส่ผักหมดแล้วเด้อจ้า นี่เต็มหม้อ เต็มหม้อ ล้นหม้อเลยค่ะ <laughs> กะพบพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ ต้มจับฉ่ายของสาวน้อย เฮ็ดเป็นอยู่เด้อ มันสิออกหอมพริกไทย หอมที่เฮาผัดเครื่องมันนั่นล่ะ สิออกกลิ่นออกมา ก็รอให้ต้มให้มันเปื่อย ผักเปื่อยพุ้นเนาะ มันสิแซ่บ ออกความหวานของผักจ้ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า สวัสดีค่ะ